เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พบกับเกม Minecraft นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาสร้างบ้านกันต่อเนาะมาดูกันเลยครับว่าบ้านที่เราสร้างจะเป็นยังไงนะครับผม ก็วันนี้นะผมจะวางแผนไว้ว่า ผมอยากจะสร้างห้องน้ำนะครับ อันนี้คือห้องครัวนะผมที่ผมสร้างไว้แล้วนะฮะแล้วก็เป็นคร่าวๆแล้วกันยังไม่ได้มาสร้างเพิ่มอะไรเพราะผมมีธุระนะฮะที่ต้องไปทำอ่ะเดี๋ยวห้องน้ำนะผมก็เป็นห้องนี้เนาะ ห้องน้ำเราควรจะติดไฟไว้ไหม มันก็ควรติดอยู่แล้วใช่ไหมห้องน้ำ <laughs> ไม่ติดไฟไว้นี่คือแปลกเหมือนกัน โอเค ผมคิดว่าเราติดไฟประมาณมุมๆแบบนี้แล้วกันเนาะ แบบนี้แล้วกันเนาะให้มันดูแบบไอ้นี่สักนิดนึง ติดไว้สี่มุมเลยเป็นไง เอาล่ะห้องน้ำ เราจะทำยังไงดี ผมคิดว่า ตรงนี้ควรจะเป็นชักโครกดีไหม ชักโครกของเรามันจะเป็นในรูปแบบไหน อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยฮะ อันดับแรกนะผมเราต้องมีชิชชู่ก่อน <laughs> อันนี้คือชิชชู่ดีไหม โอ้โหสภาพไม่น่าใช่ชิชชู่เลยเนี่ยโคตรใหญ่เลย <laughs> หาชักโครกแป๊บ เฮ้ยก็ต้องพิมพ์หานะผมต้องดูว่าอันไหนที่มันเหมาะสมที่สุด โอเคเรามาสร้างห้องน้ำกันเลยดีกว่านะผมอันนี้คือห้องน้ำที่ผมเข้าใจได้นะฮะ ก็น่าจะเป็น ประมาณนี้เนาะ ดูใหญ่ไปไหม ก็คิดว่ามันน่าจะใหญ่ไปนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไร ก็ สมมุติว่าเป็นห้องน้ำแล้วกันนะครับ เอ๊ะหรือจะทำแบบนี้ดี อ่ะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงกำแพงไม่ได้มันจะดูเหมือนเก้าอี้ไปใช่ไหม โอ้อย่างนี้ไม่ใช่เลย คิดก่อน ไม่ได้แฮะ ถือว่าอย่างเงี้ยน่าจะเหมือนสุดละ อย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็แบบนี้ไปเนาะ แล้วก็จะมีฝาชักโครกสักหน่อยไหม ฝาชักโครก ผมคิดว่า อยากได้ฝาชักโครกแบบ อย่างนี้แล้วกัน ปุ๊บ นี่คือฝาชักโครก ข้างบนอุ๊ยทำไมเด้งได้อะ อ๋อ ข้างบนนี่ก็น่าจะเป็น ปุ่มกดละกันนะครับผม เนาะปึ๊บอ๋อ กดข้างหลังไงห้องน้ำก็ทำงานจริงไหม อ๋อ แบบนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเครื่องกดนะผมกดอะไรก็ได้ไม่รู้นะผมวางไปก่อน ห้องน้ำมันเล็กไปเนาะ แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่น่าจะเล็กอะไรหรอกนะครับผม ผมคิดว่าเราขยับเข้าไปหน่อยดีกว่า ประมาณนี้แล้วกันซอมบี้ทำมาแล้วกันฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ห้องนี้คือห้องน้ำ ตัวนี้ว่าจะเป็นห้องอาบน้ำนะ ผมคิดว่าห้องอาบน้ำน่าจะเป็น กระจกนะครับ เดี๋ยวผมหากระจกแป๊บ อ๋อนี่เจอละ โอ้ย พวกซอมบี้นะ ปล่อยมาแล้วกันนะฮะ อาจจะน่ารำคาญนิดหน่อย ห้องน้ำเราเป็นตรงนี้ดีไหม มันไม่ได้ฮะ ไม่ได้อะ มันเชื่อมกัน มันเป็นห้องที่เล็กเกินไปนะครับ จบเลย เฮ้ย อ่ะ มันเป็นห้องที่เล็กเกินไป ปึ๊บประกอบตรงนี้ไว้ อ่ะ เป็นกระจกรูเดียวนี่แหละ เท่ดี อ่ะ ปั๊บ ปั๊บ อ๋อ เป็นห้องอาบน้ำตรงนี้ แต่ว่าห้องอาบน้ำมันก็ต้องมีสลับ กั้นสักนิดนึง ใช้สลับอะไรดีนะ หาสลับแป๊บนะฮะ อ๋อเนี่ยเจอแล้วสลับแบบเดียวกันกับไอ้นี่ โอเค โอ้ย ซอมบี้เนาะ เฮ้ย ตายไปจ้ะ โอเค ห้องอาบน้ำ ทำอะไรต่อดี มันก็ต้องควรที่จะมีน้ำอยู่ในห้องอาบน้ำจริงไหม แบบนี้ดีไหม ผมลองทำดูดิ ไหนถังอาบน้ำ ถังน้ำอยู่ไหน หาถังน้ำแป๊บ ฮัลโหล ถังน้ำ ถังน้ำจ๋า เจ้าอยู่แห่งหนใด น่าอยู่ในนี้แหละมั้ง ไม่น่าจะมีเลยฮะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค เราได้ถังน้ำมาแล้ว ลองวางดูสิ อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องอุดดิ เอ๊ะ จะอุดยังไงดี อย่างนี้ได้ไหม ได้อยู่ อุดแบบนี้ก็ได้ อ๋อ อาจจะดูลวกๆหน่อยนะฮะ นี่คือน้ำที่เราไปอาบ <laughs> นี่คือน้ำ ถ้าเราทำเป็นน้ำหยดจะเป็นยังไงวะ น้ำหยด เอ๊ะ เราทำได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองหาดูดิ อันนี้ไม่น่าจะได้นะครับ ไม่น่าจะได้เนาะ ก็ไม่เป็นไร นี่คือ ห้องอาบน้ำไปแล้วกันนะผม ประมาณนี้ แล้วผมทุบทำไมวะเนี่ย ผมอยากจะปูพื้นห้องน้ำอ่ะ ให้มันดูแบบสลับกันได้ไหม ให้มันดูแบบอย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บ อันนี้ก็สีดำ เฮ้ย ไม่ได้ดิ เอ๊ะ มันดูแปลกไปนะ อุ๊ย เนา จะเด้งอะไรขนาดนี้ โอเค ฝากทอดได้แป๊บ รู้สึกมืดเหลือเกิน เอาสีดำอันนี้ เอ้ยไม่ได้ อันนี้ต้องเป็นสีดำอันนี้ สีขาว สีดำ สีดำ ขาว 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 ดำ ประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ ห้องน้ำให้ดูมีมิติ แต่ว่าห้องน้ำอาจจะเป็นให้จินตนาการตรงนี้เป็นกระเบื้องแล้วกันนะฮะ ก็โอเค ประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกอะ ก็น่าจะประมาณนี้ไม่มีอะไรนะผมคิดว่าตรงนี้เราควรจะทำเป็นอะไรดีนะ ผมทำเป็นที่วางของดีไหม วางพวกแชมพูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องหา <laughs> อะไรมาทำที่วางสักนิดนึง เอ๊ะ เราใช้อะไรดี หาแป๊บ ใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับ ลองทำดู อันดับแรกเราต้องใช้ อะไรดันก่อนนะครับ เตรียมของแป๊บ โอเค มาเริ่มกันเลย ผมคิดว่าตรงนี้เราวางตรงนี้ไป แต่ว่าเราต้องทำการดัน เจ้าสิ่งนี้ลงมา ซึ่งเราจะดันยังไง อย่างนี้ เริ่มลงละ แต่ไม่เพียงพอนะครับ ต้องดันเพิ่ม ไม่ได้ฮะ ต้องมีบล็อกตรงนี้สักหน่อย ปึ๊บ โอ้ย โอเค อาจจะมีกลไกเล็กๆ ไม่ติด ไม่ติด อันนี้แล้วกัน โอเค อย่างนี้ได้อยู่ อ๋อ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ ใช้เจ้าสลับเลยแล้วกัน สลับอยู่ไหน สลับอยู่นี่ เอาใช้สลับในการทำ โต๊ะแล้วกัน อันนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ ให้มาดูเป็นแบบนี้แล้วกันนะผม ในการวางของ แต่ว่ามันดูเอียงนะ แต่ไม่เป็นไร ช่างมันแล้วกัน ให้มันอย่างนี้แหละ แตกต่างเฟี้ยวๆไป แล้วก็ใช้อะไรวางดี เราจะวางอะไรดี หาแป๊บ น่าจะเป็นกระถางเล็กๆนะผม อันนี้แหละนะครับ ง่ายๆ วางได้ไหม ไม่ได้เนาะ สลับมันไอ้นี่ โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นที่วางของไว้แล้วกันครับ ประมาณนี้แล้วกันในห้องน้ำ ก็ ดูประมาณนี้เนาะ ก็แบบนี้แหละ ไม่ดูใหญ่มาก ไม่ดูอะไรมาก ก็เป็นห้องน้ำเล็กๆนะครับผม ในชั้นล่างนะฮะ ห้องน้ำน่าจะมีชั้นบนด้วยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำเรียบร้อย ถึงที่เรียบร้อย เรามาตกแต่งอะไรเพิ่มดีไหม ตกแต่งอะไรเนี่ย รูปไหม อย่างน้อยเราก็ต้องมีรูปภาพ เอาไว้ดูสักนิดนึง โอ้โห รูปใหญ่มาก อยากได้รูปประมาณมุมอ่ะ อันนี้ก็ใหญ่เกินไป มีแค่นี้อ่ะรูป โอ้โห มันมีรูปก็ดูแปลกไปเนาะ ผมว่ามันมีรูปแล้วมันดูแปลกเนาะห้องน้ำ <laughs> ไม่เป็นไร เราจะทำอะไรดี อยากทำที่แขวนเสื้อจัง ไทยเจ้าจึงนี้ทำเป็นที่แขวนเสื้อได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ อย่างนี้แล้วก็ ต่อกันมายังไงดีเนี่ย <laughs> โอ้โห มันทำไม่ได้แฮะ ต้องลองคิดใหม่ เฮ้ยได้อยู่นี่ไง ผมรู้ละที่แขวนเสื้อ อ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ก็ได้ เอ้ย อย่างนี้เท่ เฮ้ย ผมคิดว่าผมได้หลอดไฟแล้วครับเพื่อนๆ ผมมีทฤษฎีในการทำหลอดไฟแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ อย่างนี้ไม่เท่ มันต้องแบบ ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องแบบนี้เนี่ยกัน ปึ๊บ ไม่ได้แฮะ มันเชื่อมกัน เราต้องทำแบบนี้ ปึ๊บ เนาะ แบบนี้แล้วกันเนาะ แต่ว่ามันลอยเนาะ มันดูจากทรงแล้วมันลอย เออว่ะ มันลอยจริงๆด้วย จะทำยังไงดี ไม่เป็นไร ปึ๊บ ต่อไป ให้มาดูสว่างนะครับผม ห้องน้ำ ปรับแต่งซะ รู้สึกว่าราวตากผ้าน่าจะไม่ได้ผลอะไรนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ผลอะไร งั้นทำเป็นสองมุมสองข้างไปเลยแล้วกัน แบบนี้แล้วกันเนาะ เพิ่มแสงสว่างให้กับตัวบ้าน <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะผมก็สำหรับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยแล้วกันนะผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย